เลยไปไหนเอ้า ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิ
อย่า
เอา
บอกเลยเฮ้ยไอ้แดนเซอร์ไม่ต้องขยับไอ้แดนเซอร์ มาดิลบเดี๋ยวผมจัดการแดนเซอร์เอง
ไอสัตว์มาแม่
มาดิเองนะอยู่ที่เองจะชนะพี่ได้เปล่า กูยิงคนเติมร้องไห้เลยไอ้มิน พี่เล่นอ่อนแล้วเนี่ยน้องพี่ยืนนี่ แงกใช่ปะเหยียดแม่ แงกใช่ปะ ชั้นสองเอาดิ
ไปแต่นี่จะบู ไปไม่ได้ไปสวย
เอาบวกเจ็ดแตก กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมเลวัดสุดนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ warz ToystoryZ นะครับผมมากับโปรโมชั่นใหม่นะครับผม มาดูกันว่าโปรโมชั่นนี้จะมีเซตอะไรบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมโปรโมชั่นนี้จะหาของง่ายกว่าโปรโมชั่นก่อนๆนะครับผมเพราะว่าโปรโมชั่นนี้เติม300 บาทก็ได้บวก7แล้วนะครับผม หลังจากโปรโมชั่นเท่าไหร่โปรโมชั่นที่แล้วเติม 2,000 ได้บวก8มั้งเติม500ได้บวก7อะไรเงี้ยก็คือแบบโปรโมชั่นนี้จะหาของง่ายกว่าเดิมนะ มา เติม50 บาทได้รับกล่องสุ่มนะครับผม5กล่องนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโปรโมชั่น150นะครับผมเติม110 บาทจะได้เป็นกาชา V3 6 ลูกเลยนะครับผม ก็คือ drop ตั้งแต่บวก4ใช่ปะบวก4บวก5บวก6บวก7เนี่ยครับผม แล้วก็ถ้าเติม300 บาทจะได้บวก7ครบเซตไปเลยนะครับผมที่โปรโมชั่นนี้มันคุ้มนะก็คือแอดมินเขาทำให้ของหาง่ายนะครับผม รีบมาเล่นกันได้นะครับผม เติม300 บาทจะได้รับตัวละครด้วยนะแล้วก็กาชา V4 ด้วยนะครับผมซึ่งกาชา V4 เนี่ยจะดับบวก6บวก7บวก8นะคนดู บวก4บวก5จะไม่มีนะครับผม กล่อง300 V4 เนี่ยนะ ทุกการเติมเงินจะมี CP แถมนะครับผม CP ทำอะไรนะผม CP ก็จะมาเช่านี้นะครับผมเช่าดาวเช่าโอ้ย เติม300 บาทได้300 CP แล้ววะ ใช่ป่าวะเฮ้ย เติม300 บาทได้300 CP เลยนะครับผมแล้วก็ เช่าดาวเช่ายศใช้แค่30เองตัวละครใช้20เองโอ้โหโปรโมชั่นนี้น่าจะคุ้มจัดอ่ะ แล้วก็เติม300 บาทได้ VIP 10อีกต่างหากนะครับผมความสามารถดูดไว 25% นะ ก็คือโปรโมชั่นนี้มันหาของง่ายนะคุณดูใครอยากกลับมาเล่นก็กลับมาเล่นกันได้นะครับผมมาต่อมาก็จะเป็นกาชานะครับผมของในกาชานะบอก ดอกบวก4ยันบวก7นะครับผม อันนี้จะเป็นเติมสะสม500 บาท ได้บวก8ใช่ปะอ๋อก็คือโปรโมชั่นที่แล้วอ่ะ มาเติม 2,000 นะครับผมโปรโมชั่นนี้มาเติม500นะครับผมได้บวก8ไปเล่นเลยนะก็คือ ของมันหาง่ายกว่าเดิมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรเช่ายศเช่าตัวละครนะครับผมนี่กิจกรรมออนเวลารับของนะครับผมประมาณนี้นะ ไม่มีใครโพสอะไรไหมอ่ะผมดูในกลุ่มก่อนนี่คือนี่ของหนึ่งเซตอะไรกันอะ เซตอะไรอะ เซตอะไรวะ อ๋อบวก6เนี่ยครับผม บวก6นี่ครับผม นี่อะไรโอ้มีแจกบวก6กันด้วยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวมาสุ่มของอะไรนี่ครับผม ฮัลโหล มา เหมือนแอดมินจะ add โปรโมชั่นพันได้เลยนะครับผมซึ่งโปรโมชั่นพันก็จะได้บวก8 2เซตนะครับผมก็คือเติม500มันได้1เซตใช่ไหมล่ะเติมพันก็จะได้2เซตนะครับผมซึ่งบวก8โปรโมชั่นนี้ก็จะราคาถูกลงนิดหนึ่งนะครับผม บวก7นะครับผมได้4เซตเลยนะ โปรโมชั่นพันนะพอเติม300มาได้เซตหนึ่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็สุ่มของในกาชาอีกนะครับผมในกาชา โปรโมชั่นผ่านได้40เหรียญนะ มันจะดับตั้งแต่บวกอะไรบวก5ถึงบวก7นะครับผมบวก4มีไหมบวก4ไม่มีนะ บวก5นี่บวก6บวก7ไม่ออกเลยเหรอวะ บวก7ออกหน่อยเว้ยนี่ไงได้หัวบวก7มาแล้วคนดู ได้ตัวกับปืนบวก7มานี่ ดีจ้าดีจ้า นี่ไงหัวบวก7กับปืนบวก7นะครับผม พก damage 1,400นะ รอบนี้บวก7ออกไหม ไม่ออกเนี่ยครับผม กระเป๋า25 ล้านเป็นกระเป๋าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเต้าปูปลา ดีจ้า ผมกด E มันจะพูดว่าดีจ้าตลอดเลยนะลองกด E เห็นปะกด E ดีจ้าดีจ้าดีจ้า ก็คือเติมโปรโมชั่นได้เซตแล้วก็มาสุ่มกาชาก็ได้เซตอีกอะ ของมันก็เลยหาง่ายนิดนึงเนี่ยครับผม เฮ้ยได้ปืนบวก7เลยเหรอเฮ้ยนี่อ๋อผมบวก6เฮ้ยผมบวก6แล้วบวก5บวก5ไม่ออกเลยวะ อ๋อนี่ไงบวก5ก็ออกอยู่นะ โอ้แต่รอบนี้ได้บวก7เยอะเลยนะคอนโดโหบวก7เยอะอยู่นะนี่ไงโอ้โหได้บวก7หลายชิ้นจัดอะปืนสองกระบอกหัว3หัวตัว1ตัวนี่ครับผม มาเดี๋ยวดูกล่อง300เลยเนี่ยครับผม กล่อง300กล่อง300กล่อง300ดับตั้งแต่บวก6จนถึงบวก8เลยนะ กล่องแรกก็จะเป็นบวก6หัวบวก8ออกว่ะคอนโดปืนบวก7ขอบวก8ไปปืนบวก8ออกสวย 1,100ได้หัวปืนก็คุ้มอยู่นะครับผม แล้วก็ได้ปืนบวก7นะ ถ้าได้บวก6สัก2ชิ้นนี่คือไม่คุ้มนะแต่ได้บวก8 2ชิ้นนี่คุ้มจัดเลยนะไม่เคยโกยแล้วมาดิ
อันนี้ส่วนนี้เลยเอ้า
ส่วนอะไรวะมาตามมา
เอ้ยเลยกูขึ้นไม่ได้หรอกขึ้นไม่ทัน โดนบวก7เบิ้ลเนี่ยตายหลับเลยเนี่ย
มาดิขึ้นมาดิ
ไม่ใช่แค่7อะดิไม่ใช่แค่7อะดิ
<laughs>
ม
เชี่ยมีบวัก8 หลายตัวนะ
นรอเอากูเลยมันรอเอากูเลย นั่นนั่นนั่นแน่ แต่กูเลยไปไหนเอ้า ไอ้เหี้ย
ทุกดอกไอ้เหี้ย ทุกดอกแล้วกูได้ครบไง
สองเลสองสองเลสอง สอง สวยเลย
เฮ้ยใครยิงกูวะ
หวานเลยปะหวานเลยปะ
รออะไร
หวานเลยปะ
หวานเจี๊ยบดิ
หวานเลยปะ หวานเลยปะ
เหี้ย หวานเจี๊ยบดิรออะไร
หวานเลยปะบอกมาแตกหวานเลยปะ
รออะไรหวานดิ รออะไรแล้วหวานเลยดิ
เจเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตโดเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตให้เขา
เอาเบสเทสเบสเทสเบสเทส เบสอะไรบวก7หรือบวก6ดิ
บวกหกบวกหกบวกหกพอบวกหกพอ
เอาบวก6 บวก6บวก 6โอเค
อุ้ยน้องมันคมว่ะ
ยกเลิกเลย นี่ครับยกเลิกแล้ว
ไม่น้องมึง
น้องน้องเร็วน้องเร็ว
โดนบวก7กูไปแล้วเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ย
เออไม่รู้กูยกเลิกแล้วไม่รู้ว่ายกเลิกอะไรไปดู
มาดิมึงมาดิน้องมาดิเนี่ยแต่อยู่กับกูเนี่ย
อ๋อมันอะไรน้องโดนยกเลิกผู้ติดตามพี่เลยแล้วน้องคืออะไร
เปล่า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 
โอ้ยโดน
มา
เปล่าเปล่า
กูยิงยกเลิกติดตามกูเฉยเลยคืออะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้ติดตามพี่
มาดิ
จงนำไว้ไอ้ดีผมไม่ได้ติดตามพี่
<laughs>
น้องมานี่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 เร็วเร็วเร็วน้องเร็วเร็วเร็วเลยน้องเร็วเร็วเลย
คนของพี่ที่มีคนติดตามได้ก็เพราะตังค์
มามา
น้องเร็วเร็วเลยน้องเร็วเร็วเลย น้องเร็ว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 น้องไอ้ที่นี่แตกน้อง
ผมรู้อะคนที่ติดตามพี่ได้พี่
เฮ้ยน้องระวังระวังบวกหกระวังเพื่อน ระวังเพื่อนถอยมาถอยมามันเอามึงก่อน
น้องระวังน้อง ว่าน้องแตก
มันเอากูอีกแล้วอะ
สวนน้องสวน
สวยแล้ว โอ้โห
เอา
มาดิ
มันเอามึงหรือเอากูเนี่ยไอ้สัส
มึงแยกกันนะ
มึงว่าอะไรนะ
เอออยู่ด้วยกันแล้วเอออยู่ด้วยกันแล้ว
เฮ้ยมึงอยู่ด้วยกันทำไมมึงแยกกันดิ
แยกเว้ย
มาน้อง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 มา
กูต้องเอาเซ็ตกู
เออมึงเล่นแยกกันดิอยู่ด้วยกันทำไมเนี่ย เอาดิ
ตีน้องดิ ตีน้องดิ
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบา มาดิมาดิมาดิ อุ้ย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 
สวยน้องสวยดิ เดี๋ยวพักยกไปไม่ได้ธุระแป๊บธุระแป๊บ
ธุระ
ทำไมพี่
ธุระธุระธุระ ธุระ
มาธุระเสร็จแล้วธุระเสร็จแล้ว
เลิกยกเลิกเลย
ยังมีธุระเฉยเลย
มา เอามาดิ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวน้องมาดิ
มาเดมาเด
มาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เราไปเล่นห้องของสองกันไหม
น้องมีดีไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่เอาเดี๋ยวน้องขอเล่นด้วยเนี่ยให้คนในตี้เล่นด้วย
น้องมีดีไหมเนี่ย
พี่เรียกว่าคนที่ไม่บวกหกเข้าไปเล่น
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไอตัวอื่นน้อยใจเอาอันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยลาเซอร์ทำอะไรเนี่ย อะไรมันยืนดักกันสามตัวมันวิ่งขึ้นมาเฉยเลยโคตรมึนอะ
น้องมึงดูกูดิน้องมึงดูกูดิ
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ทำไมกูเช่าตัวไม่ได้วะ เอ้ยกูเช่ายศไม่ได้วะ เอาดิน้องดิ
ยาย
เอากูน้องเอากูเอากู
เออ
เฮ้ยเยอะใจเย็น กูแตกไปแล้วคนนึงกูจะแตกใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนมึงใครยิงได้วะเพื่อน เพื่อนใครยิงได้วะ
มึง
drop มาดิ drop มาดิ
เลยิงแตกเลยิงกูแตกเลยิงกูแตก
drop มา drop มาดิเพื่อน โห
น้องได้ปะน้อง
ไอ้เพื่อนงั้นแสดงว่าเองได้หัวใช่ไหมเองได้หัวใช่ไหมเพื่อน drop ตัวให้แล้วเนี่ย เออ
พี่มึงอะได้หัวไปคุยกับพี่มึง
เอาหัวบวก7ดิไม่ใช่หัวบวก5
มึงได้อะไรน้องมึงได้อะไร
เอา
<laughs> แต่พี่อะไรเหรอพี่
โอเคเดี๋ยวกูมาน้องเดี๋ยว
แล้วใครได้หัววะเนี่ย
คุยกับพี่มึงเอาเองหมด
ไอเองได้หัววะเนี่ยอันนี้มันถ้ามัน drop มันถ้ามันคืนตัวแล้วหัวหายไปไหนวะ
โอ้ยพี่กูไม่มีใครเล่นบวกแล้วเนี่ย
ไอ้นั่น
ถ้าพี่
ไอ้นั่นเติม300 บาทบวก7แตกละ
ถ้าพี่ไปเติมอีก300นะผมจะกระโดด
ฮัลโหล ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
มา
เล่นใกล้ๆเลยไม่เอาไกล แหลกกระตุกเลยมีคลิป
โอเค
เลยถอดเป่าดิ
กระเป๋าอะไรไม่ได้ใส่
ไม่ใช่พ่ออ่ะ
มาไม่ได้ต่างกันเยอะมา
เราไม่ตายหรอกเลย
เราตั้งโลอันหน้าไหมอะ
โอ้เล่นโลธรรมดาเลยเฮียโลยิงสองนัดไม่เอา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 
โอ้ย นี่ก็ยิงตายง่ายเร็วๆอย่าบ่น
ไม่เอาเปลี่ยนทุกอย่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่ก็เปลี่ยนตัวให้แล้วมาเถอะเล่นเถอะ
เปลี่ยนตัวเฮียอะไร V11 บียศดาวอีกกระเป๋าอีกโลกแข็งอีกเปลี่ยนโล่พอไป
มาเร็วๆโอ้ยกูรอดอย่างเดียวเองกูขออย่างเดียวเองโอ้
เปลี่ยนโล่หรือถอดเป๋าจะเปลี่ยนโล่หรือถอดเป๋า
ดูดิเล่นเปิดก็จะเล่นดีๆดิ โอ้ย โอ้ใจเย็นดิ เออ ไม่มึงกลัวไม่ชนะกูหรือว่าไงเนี่ยไอ้ย่าใจเย็นดิ โอ้ย
โอ้เอาเปลี่ยนถอดดิมึงถอดดิมึงถอดดิมึงกล้าเปล่า
ขออะไรเล่นดีๆมา
ถอดเป๋าเอาเปลี่ยนโล่มาเปลี่ยนโล่มาเปลี่ยนโล่มาเปลี่ยนโล่ถอดเป๋าดิ
ไม่เร็วเล่นดีๆมาเล่นเร็วๆกูดิ้นให้งั้นอ่ะ
ไม่เอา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  ดีก็ดีดิเฮียไม่ได้ง้อเฮีย
โอ้มันก็ได้ ไม่กูถอดกระเป๋าพองั้นอ่ะโล่มึงชอบเหลี่ยมไหมอ่ะมึงชอบเปิดก่อน กูถอดเป๋าให้แล้วมา ดูดิเล่นทุเรศไป ยิงทิ้งทุกดอก ยิงทุกดอก บอกแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกันเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวกูทุกดอก เดี๋ยวกู
หนึ่งหนึ่งบุก
มาเล่น1-1 บวก 7รอ
เรรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผม
รอเขาเนี่ยเอาเงินครับ
โอเคเติม 300พอก็พอนะโอเคไหม
500 500 500 500ได้บวก8 500ได้บวก 8 โอ้โหจบแล้วพี่
เออมาเติม 300มา300บาทพอ
โอ้โห
มาน้องมาหนึ่งระหว่างรอมันหนึ่งกับพี่บวก7มา
มา ตอนที่ผมตั้งโล่ไว้ ไม่อยากเล่นตัวนี้ผมไม่อยากใส่ใจ ไม่เอาบอกว่าไม่อยาก
มานี่โอ้น้องไม่ต่างอะไรกันมาเร็วๆมันไม่มีใครเอ้ยมึงไม่ต้องไกลแลนเซอร์ยืนตรงนั้นเลยเอ้ย มาดิ
ผมไม่ต่างอะไรอ่ะ
เออเอาพี่อ่อนให้มาพี่เล่นอ่อนให้มา
ก็ต้องงั้นขอเอาลูกออกก่อน
เออเฮ้ยไอ้แดนเซอร์ไม่ต้องขยับไอ้แดนเซอร์ <laughs> กูยืนนิ่งชนะ ไม่แลนเซอร์มาดิมาดิแลนเซอร์เอาไหมเอาไหมแลนเซอร์เอาไหม
เนี่ย
มาดิลบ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 เดี๋ยวผมจัดการแลนเซอร์เอง
เขายูทูบให้ไวเลยเนี่ย
มาไอสัตว์มาไอ้แม่มา
โอ้โห
มาดิ
ดูไอเลนเขาหมดเลยอ่ะ
โอ้ยโห
เขายูทูบเขายูทูบยกเลิกครับยกเลิกครับ
มาเลยมา
เขายูทูบแล้วยกเลิกเลยเอา
เอ้ยมึงเติมเท่าไหร่มึงเติม300ใช่ไหม
เออเนี่ยกูเล่นกบเจ็ดเนี่ยกูเล่นกบเจ็ดเนี่ย
เออมา
อือฮะ
เองไม่เล่น safe zone เราเองน้องเอง safe ไม่เล่น safe zone ก็ได้นะเนี่ยเพราะไอ้นั่นมันสุ่มกาชาอยู่ไง
มันตามมาอ่ะมันเด็กเราถึงมาเป็นมาแล้ว
เนี่ยงั้นเองอบจบตานี้เองก็ไป safe zone ดิมันรอเล่นกับเองเนี่ย
ไม่ผมมีสุดท้ายแล้ว
เอาเซตท้ายแล้วเองจะเอาเซตท้ายมาเดิมพันกับพี่ทำไมในเมื่อเองรู้ว่าผลยังไงเองก็สู้พี่ไม่ได้
ผมไม่ เอ้า ก็บอกว่าผมจะไปแล้ว
เอาเองจะไปแล้วแต่เองเลือกที่จะเอามาหนึ่งกับพี่เนี่ยนะ
เออ
เอามาเดี๋ยวพี่
อะไร ไม่เอาตรงนั้นไม่เอาตรงนั้น
มาพี่ส่งคือเองไม่เล่น safe zone แล้วเหรอน้อง
ไม่เอา
โอเคน้องเองคิดดีแล้วใช่ไหมว่าเองจะหนึ่งกับพี่
ออกขวานะออกขวา
โอเค
ขวานี่ทางนี้ทางนี้
นั่นมันซ้ายหรือเปล่า
เอ้าก็อันนั้นมันซ้ายที่อันนี้ขวาผม
โอเค
โอ้โหอันนี้คือถูกจริงนะเนี่ย
ไม่เองคิดดีแล้วใช่ไหมว่าเองจะหนึ่งกับพี่คิดดีแล้วใช่ไหมน้อง กูถามหลายรอบแล้วว่าคิดดี
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
แล้วใช่ไหมน้องคิดดีใช่ไหมเนี่ย
ดีแล้วแหละ
โอเค
เฮ้ย
พี่ถามไง
อะไรนะ
พี่ถามแล้วไงว่าเองคิดดีแล้วใช่ไหมยังไงเองก็แพ้พี่อยู่แล้วน้องชาย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่รู้นี่ไงอะไรของมันวะ มียิงคนเติมร้องไห้เลยเนี่ย
โอ้โหนี่อะไร
<laughs> ยิงเหมือนหยอกไกลจัด
เป็นไง โอ้โห
<laughs> พี่อ่อนให้แล้วเนี่ยน้องพี่อ่อนให้แล้วเนี่ยพี่ถ้าพี่เนี่ย
เดี๋ยวกูจะกลับที่โซนแล้วให้แตะในโซนดีวะ
เออ
อืม
พี่อ่อนให้แล้วเนี่ยพี่ยืนนิ่งนะอันนี้คือพี่อ่อนให้เองแล้วเนี่ยพี่รู้เองสู้ไม่ไหวพี่ก็เลยแบบเล่นแบบอ่อนๆให้เองเนี่ยอยู่ที่เองจะชนะพี่ได้เปล่าเนี่ย กูยิงคนเติมร้องไห้เลยไอ้มิน พี่เล่นอ่อนแล้วเนี่ยน้องพี่ยืนนิ่งแล้วเนี่ย มาพี่ให้แก้อีกตาหนึ่งมาน้องมาพี่สงสาร มาพี่ให้แก้อีกตาหนึ่งมา เองมาพี่ให้แก้อีกตาหนึ่งมา
พี่เลยพี่ลงนะผมเพิ่งเติมวันนี้เลยนะเว้ย
เติมไปเท่าไหร่น้อง
300
เติมไป300มาพี่ให้พี่
ผมเก็บไว้เพื่อรอโปรนี้เลยนะเว้ย
อ๋อ โอ้มันเก็บตังค์300เพื่อมาเติมโปรโมชั่นนี้
ประมาณนั้น
แล้วกูไปยิงมันเนี่ย
อ่ะเข้าเปลี่ยนใจไปเล่นในโซนไม่ทันเลย
พี่สี ขอโทษเหลือเกิน
ไปแตะในโซนทันนี่นะพี่
อะไรนะ
ใช่เข้าไปเล่นในโซนแตะในโซนทันไหมเนี่ย
อ๋อเองจะไปเล่นโซนเหรอ
เออมันทันไหมล่ะ
ได้เองจะมาเล่นกับเพื่อนเองว่าล่ะมาไปกลับ safe zone
โอเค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 เดี๋ยวผมตามไป
มาดิลอง safe zone นะ
โอเคโอเค
หรือ สงสารมันว่ะพี่สีไอ้เหี้ยมันเก็บตังค์โปรโมชั่นมันเก็บตังค์ตั้งหลายบาทเพื่อมาเติมโปรโมชั่นเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูก็ล้อมันได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกู เลวัดสุดรังแกเด็กกว่าวะ
โอ้โหบอกเลยเธอไม่ขอ
ขอซ้ายได้ไหมเล่นสะ ไม่เล่นไม่เป็นจริงๆมา
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนจริงๆเลยยิงไม่โดนจริงๆโอ้นายเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
เล่นข้างในมา
โอ้เลโคตรเปรียบอ่ะ
โอ้ยก็เล่นซ้ายไม่เล่นขวาไม่เป็นไง โอ้ย ดันบ้างดิโอ้ให้ดันอย่างเดียวเลย
โอ้โห
ดันมามั่ง
ตัวก็ได้เปรียบ
ตัวก็ได้เปรียบเลยตัวก็ตัวเดียวกันวีก็วีเดียวกัน
โอ้โห ตัวเช่าสิ
มึงวีนอมเช่าวีเหรอ
ไม่ตัวเช่า
แม่ง V11 มึงเล่นวีนอมเช่าเหรอสัตว์ V11 นี่มันเติม 3,000 นะไอเวน อุ้ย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  อุ้ย
เลไม่วัดเลย
ไม่เอามึงวัดสุดอ่ะ มาดิมึงก็วัดเดี๋ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปก่อนไปก่อน เอ้า ชนะแล้วเหรอโอ้โห โอ้ยเหนื่อยเลยบวกเหนื่อยเลย โอ้โทษ ออกแรงเยอะเลยเมื่อกี้โอ้ย รอบนี้เซตไลน์รอบนี้เซตไลน์
เลโหดไปอ่ะ
รอบนี้เซตไลน์รอบนี้เซตไลน์
นะปืนเดิม
บวกแปดบวกแปดฮะ เซตเดิมเหรอ
บอกแปดอ่ะ ไม่มีเจ็ดวะ
มี แล้วไม่บวกหนึ่งหนึ่งบวกแปดหรือบวกแปดไปเลย
เจ็ดด้วย ไม่มี
เฮ้ยตัวละครวีนอมไม่มีบวกแปดได้ไง ในข้างในมา
ไม่เอาในเล่นไม่เป็น
งั้นขอซ้ายมาขอซ้ายมา
แล้วขอก่อน
โอ้
เล่โลถึกอ่ะจะเป็นโลกัน
ไม่ต้องหรอกเลยอันนี้ไงเลยไม่ค่อยตั้งโล่
อ๋อเลพูดได้ไงไม่ตั้ง
ภารกิจยิงคนเติมเว้ยคลิปนี้ ตั้งชื่อคลิปได้เลย เฮ้ยเบาเบาเบา
เลยใจเย็นหน่อยเลย
โอ้ยไม่วัดเลยอ่ะโอ้ย หนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยยิงแรงยังอ่ะ <laughs> ดินดินดิน มันเว้ยเฮีย โอ้ยไม่วัดเลยอ่ะ
นั่นนี่เลย
โอ้ ไม่วัดเลยอ่ะ
เพิ่งเล่นเลย
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเบาเบา เฮ้ยเอา ได
มาพลาด
้ ตลกอ่ะมาดิ
เทไล่สุดมาเลย
เฮ้ยเบาเบาเบา อันนี้เล่นโลกธรรมดาไหม
เออโลธรรมดาก็ได้
มา โลกธรรมดาดูค่าแน่ไอ้เยสเป็ด แอคใช่ปะ มึงแอคใช่ปะไอ้เย็ดแม่ แอคใช่ปะ อย่าห้าวไอ้น้องที่หลังอ่ะ <coughs> อย่าห้าวไอ้น้องที่หลังอ่ะอย่า อ้าวโดนกูสองเซตดิสเลยตอนที่ผมอัดคลิป มาดูตอนที่ผมอัดคลิปก็จะเป็นเวลา 3 ทุ่มนะคนดู
คมมาเลยคมอ่ะแม่งคมจริงว่ะเลย
ไอ้มีเพิ่งเปลี่ยนโปรโมชั่นอ่ะคนก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีนะ
หน้ากูเลยหน้ากู
มันจะอยู่ควรจะมีช่วงกลางโปรไม่ก็ท้ายโปรอะ แต่ของมันหาง่ายแล้วคนดูก็มาเล่นกันได้นะ
เลย เลยอารมณ์ดีเพื่อน
มา เมาช้าเมาช้า เอ้ามันไม่เล็งวะ
ไล่กูเลยไล่มึงแล้ว ยิงให้อยู่เลย แตกแน่เลยแตกแน่
ไม่ตายไม่น่ารอดไม่น่ารอดไอ้เหี้ยนี่ไม่น่ารอด
แตกเลยแตก
เฮ้ยเอาบวกหกนี้บวกหกนี้นะกู
เออมาแล้วมาแล้ว กูไม่แตกอะไรวะเลย
จะตาย ไม่อยู่ชั้นสองเอาดิ
แตกเลยแตกกูไม่แตกเลย แตกแน่เลยแตกแน่แตกเลยสวยหวานเจี๊ยบ
เอาบวกเจ็ดแตก กูยิงได้กูยิงได้
ไปแบบมันใส่บุกเจ็ดแล้วเอ้ยเลยเก็บเลยเก็บไอ้เลยมันได้ปะน่ะเลย
เอาไม่ได้โอ้มันเก็บไอ้เหี้ย
เอามึงไม่เก็บอ่ะ
โอ้ ยโอ้มันโอ้ตาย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  ไอ้เหี้ย
ไม่ใส่บวกเจ็ดเลยอ่ะยิงเลยยิงดิ
มันใส่บวกเจ็ดเหรอ
ไม่ใส่บวกเจ็ดเลย เลยเอาบวกหกให้กูเลยเอาบวกหกให้กูโหไอ้เหี้ยแม่งตอนแรกมันจะแตกกูอยู่แล้วแม่งแตกไอ้เหี้ยเลยเฉยเลย
นี่ทำชวนคุยทำชวนคุยขอบว่าหกกูเฉยเลย
เลยมันเล่นแปดเลยไอ้เลยมันเล่นแปดเลย
มาดิปอเอ้ยต่อให้มันเราเล่นบวกหกพอ
เอ้ยไม่เอาบวกหกให้กูอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ให้
ปืนเอามาเอาปืนมาเอาปืนมา
เฮ้ยไม่ให้
ไม่แบ่งเอาเฉยไอ้เหี้ยแม่งได้หัวตัวเจ็ดไอ้เหี้ยเลยแม่งหัวหมอจัดไอ้สัตว์เนี่ย
พวกหมออะไรเลยยิงได้เอา
ไอ้เหี้ยกูใส่แม่งเพิ่งเม็ดมาบอกเลยยิงได้เลยมาจากไหนอะไรเนี่ย
ก็ เออเราต่อ
เลเบิลกี่เม็ดอะโอ้ครับผมถามจริง
ไม่กูเบิ้ลประมาณเอาปืนมี100 นัดอะกูยิง100 นัดอะ
เฉย
เออเอาละน่าจะยิงโดนหัวประมาณ80 นัดมั้ง
ไอ้เหี้ยตะกี้กูยิงหัวมันเข้าเก้ากูใส่แม่งเพิ่งเม็ดเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหมือนกูละกูน่าจะยิงนะยิงหัวมันสักประมาณ20อะ มีเข้า9กูน่าจะยิงเข้า20อะ
โมยิบหาย ตอนแรกมันก็รอดแล้วนะแต่มันกระโดดเข้ามาใหม่ทำไม
ประเด็นมัน โอ้ยมันเล่นบวก7เว้ยบวก6บวก7เว้ยไหวไหมไหวเนาะ
บวกเจ็ดพ่อมึงบวกแปด
ไงก็มึงดูตัวชมพูดิมันถือปืนบวก7มึงไม่เห็นหรือไง
ผมไม่ไหวมึงกูบวกห้าไอ้เหี้ย
ไหวไหวไหวเฮ้ยไม่ลองมันก็ไม่รู้เว้ย
มันบวกแปดไม่ไหว
ไหว
มึงเพ้อเจ้ออะไรของมึงเนี่ยเลย
เอ้า มึงไม่ลองมึงจะไปรู้ได้ไงวะ
มึงลองไอ้สัตว์มึงลองอ่ะไอ้เหี้ย
มันเดินมึนๆมันเดินมึนๆอ่ะมึงก็สู้ดิ
กูลองมาก่อนมึงแล้วเลยไม่งั้นกูคงไม่พูดหรอก
เอาเหรอ อุ้ยมันยิงเข้าทอกกับ9เอง
ก็กูบอกแล้ว
เฮ้ยถ้ามึงเจอ
ไม่ไหวเลยกูยิงมันไม่เข้าเลยเลย
มึงเอาตัวชมพูก่อนมึงเอาตัวชมพูก่อนนะเว้ย
นี่มึงดูมันยิงกูดิไอ้เหี้ยข้างบนมีแล้วข้างบนมี
ช่วยกูอ้าวช่วยกูดิอย่าทิ้งกูดิ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ เลยมันไล่มึงเลยไปเลยเลยเลยไปเลยไปดิมึงจะสวนมันทำไม เลยไปดิ
มาสวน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 ทันสวน
เดี๋ยวบุกไปเดี๋ยวบุกไปเดี๋ยวเลยบุกไปเลยเลยบุกไปบุกไปเลยบุกไป
บวก8ที่กูก็ตายเหมือนกัน
เลยมันยิงกูเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเขา เดี๋ยวผมเล่นบวก7ก็พอนะผม